รับทำนายดวงชะตา ลูกเต๋าอี้จิง คัมภีร์อี้จิง เป็นคัมภีร์แห่งการเปลี่ยนแปลง จากมี เป็นไม่มี จากไม่มี เป็นมี มีหยิน ก็ต้องมีหยาง กฎของธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนโลกของเรา ต้นกำเนิดของคัมภีร์อี้จิงนี้ อาจมาจากการเสี่ยงทาย สมัยพระเจ้าฟูฉี เมื่อ หกพัน ปีที่แล้ว จึงมีการทำผัง โป๊ยก่วย ปากกว้า หรือตรีลักษณ์แปดทิศขึ้นมา และต่อมาอีก สามพัน ปี พระเจ้าวูหยางหรือโจเฉินหวัง ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์โจ จึงได้พัฒนาเป็นรูปแบบสัญลักษณ์ เป็น ฉักลักษณ์ หกสิบสี่ รูป ที่ใช้มาถึงปัจจุบันนี้ ศาสตร์นี้ สามารถทำนายได้เฉพาะบุคคลนะครับ ที่มาถามเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การหาของหาย คนหาย สมัครงาน ผลการสอบแข่งขันเข้าเรียนต่างๆ การคลอดลูกคดีความต่างๆ เรื่องป่วยไข้ เรื่องการเลื่อนยศตำแหน่ง หรือเรื่องเสี่ยงทายโชคลาภ หวย หุ้น บิตคอยน์ เรื่องคู่รัก เรื่องแต่งงาน เรื่องการงานต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้วิชานี้ ในการวางแผนรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในอนาคต ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า อันนี้ก็เป็นวิชาหนึ่งนะครับ ที่มีความแม่นยำตั้งแต่โบราณนะครับ อ่า เรามาดูนะครับว่าวิชานี้เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำนายนะครับ โดยการเตรียมลูกเต๋าสามลูกนะครับ แล้วก็ทอยนะครับ แล้วเราก็จะมาดูว่า ลูกเต๋าสามลูกนี้ มีผลการทำนายอย่างไรนะครับ ดูเส้นข่วยนะครับ อันนี้เราก็จะเป็นการวิเคราะห์เส้นข่วยนะครับ ที่ได้จากการทำนายทอยลูกเต๋านะครับ วันนี้เรามาทายเรื่องสุขภาพนะครับ มีลูกศิษย์ได้ถามอาจารย์นะครับ ก็มีเส้นข่วย ว่าสุขภาพ โรคที่ท่านเขาเป็นอยู่นะครับ ว่าจะหายหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นผลการทำนายนะครับ ซึ่งอาจารย์ได้วิเคราะห์ตามข่วยนะครับ ตามหลักของอี้จิงนะครับ ก็ได้ผลมาว่าสุขภาพของท่านนั้น ไม่ค่อยดีนะครับ คือต้องคอยติดตามเฝ้าระวังอาการนะครับ อย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดนะครับ และควรปรึกษาแพทย์นะครับ เพราะว่าอาการนี้จะหายช้านะครับ อันนี้ก็คือเป็นการทำนายเบื้องต้นนะครับ ว่า โรคที่เราเป็นอยู่นั้นจะเกิดผลอย่างไรในอนาคตหรือปัจจุบันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดตามคลิปของอาจารย์ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ